มีกี่นัด
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับข้าวหงทองครับข้าวหงทองสปอนเซอร์เข้าได้ครับอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มีกี่นัด
มันรีบอ่ะ
ห้านัดห้านัดครับ
จะทำอะไร
ก็ไม่รู้แล้วกันวันนี้เราทำอะไรกันดี บรรยากาศอย่างนี้
คอนเทนต์
กำลังร้อน
บรรยากาศร้อน
คอนเทนต์นะครับ ตอนนี้ผมมีกันอยู่ห้าคนครับ มีน้องเต๋า มีน้องคิว มี ชื่ออะไรเรา
ๆแต่หนุ่ม
อ๋ออาจารย์หนุ่มอ๋อชื่ออะไรเราเนี่ย
ๆพี่ศักดิ์ครับ
อ๋ออาจารย์ศักดิ์อาจารย์ศักดิ์ มีห้าคนกับกระสุนห้านัด แล้วก็นั่งคุยกันอยู่ว่าจะทำอะไร สรุปเสนอดิทำอะไร
ว่างจัดๆไม่มีอะไรทำ
ใครแพ้โดดน้ำดีกว่ามั้ง
ไม่เอามันซ้ำไปแล้วผม
มันร้อนๆแต่ยังไม่โดดเลย
ผมแพ้ไปแล้วทีนึง เออเดี๋ยวค่อยโดด เอาห้านัดมา
ทำอะไรดีอ่ะ
เอางี้ ใครยิงได้คะแนนน้อยสุดเต้นไก่ไก่เอาเปล่า เปิดเพลงไก่ไก่เต้นไก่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 เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
ได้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  ได้ยี่สิบห้าเมตรนะครับ
คิวคิวเอาป่ะถ้าเอา ขยับกล้องคิวขยับกล้องขยับกล้องเอาเปล่าเอาละโอเค
ยี่สิบห้าเมตรนะครับ
เออ
โอเค
โอเคไก่ไก่
ยี่สิบห้าเมตร
ดิวไป เดี๋ยวให้อาจารย์ศักดิ์ยิงก่อนนะอาจารย์ศักดิ์
ห้านัดห้านัด
เดินเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเป็นหมีมาแล้วครับดูครับฟ้าว ที่นี่ช่างภาพกิติมศักดิ์เราฟ้า นี่ ถือถือถือกล้องถือกล้อง นี่แผนแผนไม่ได้แผนแผนพี่ศักดิ์พี่พี่ศักดิ์เลยพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
อ่ะใครยิงก่อนเลยครับ ยิงก่อนเลยนะครับ
เออพี่ยิงก่อนเลยโครนัสครับแจกโครนัสครับ
โอ้โห เอาเอาแค่ไหนดีเส้นเส้นนี้นะ
นี่นี่คือคลิปยาวเลยใช่ไหมเนี่ย
เส้นนี้เลย
เส้นนี้นะครับ
เส้นนี้เลย นี่ดูดูดูอาจารย์ศักดิ์
ผมใส่จะได้เต้นไก่ๆแน่นอน
โอเค ดูดูครับดูครับ แล้วพี่ศักดิ์ยิงปืนก๊อกดีด้วยนะ เจ็ดเก้หายไปในวงดำว่ะ ปืนเคลียร์ปืนเคลียร์
เคลียร์ครับผม
ไปดูก่อนไปดูก่อน ไปดูก่อน ท้อเลยเหมือนกันโอ้ยเหี้ยพี่ศักดิ์ยิงเก้าว่ะ พี่ศักดิ์แม่งยิงปืนดีว่ะ เฮ้ย พี่ศักดิ์ยิงเก้าอ่ะ
ไม่แต่แต่ละคนเวลาใครจะยิงต้องต้องอยู่ท่านี้ครับต้องปืนอยู่ท่านี้
มั่วแล้วไม่เอาไม่เอา
เอาไปเหน็บไปเหน็บไปเหน็บ
เอาเร็วพี่หนุ่มเร็ว เร็ว
อืม
เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
เรื่องอะไรวะ
ไอ้ปอ
ยี่ ยี่ห้าเมตรใจเดิมเขาเล็งอะไรกันนะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ศูนย์ตายอ่ะ
ถึงตายใจเดินยิงไงจะรู้ไหมนะว่าสิ่งนี้
เล็งจี้อะดิ นี่ยิงปืนนั่งทำไม เฮ้ยเก้าเหมือนกันว่ะ
อะไรกันเนี่ย
เจ็ดเก้
อยู่ที่เดียวกันเลยไหม
เออว่ะ เจ็ดเก้ เฮ้ย สองคนแม่งยิงเก้ามาเลยว่ะ
เด็กสนามก็ต้องยิงอย่างนี้แหละครับ
โอ้โหได้คุยด้วยขิงด้วยเด็กสนามยิงงี้
เด็กสนามก็ต้องยิงอย่างนี้แหละครับ
อย่างขิง
คือแค่สองคนรู้แล้วใครจะเป็นไก่ไก่
เต๋า เต๋าไม่มึงกับพี่อ่ะ
มือกล้องตอนนี้มือกล้องตอนนี้ไก่ไก่แน่นอน
ใครจะไปรู้กับพระจะโผล่เข้าเอ็กขึ้นมาล่ะ
ไก่หนุ่มมันมันไม่ได้ตาตาหนุ่มฮะ
เต๋าเร็ว
ไป
ตามันไม่ได้
ถ้าแกบอกฉันจี้เมื่อไหร่นะฉันต้องเล่นขึ้น
ตรงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
เออ ตรงนี้เลย
ปืนไหนถ้าแกบอกฉันเล็งจี้นะฉันต้องเล็งขึ้นบน
อืม
แต่ถ้าแกบอกฉันล่างแท่นด้วยฉันก็ต้องเผื่อขึ้นไปเลยล่างแท่นไปนิดนึง
ปืนเนี่ยมันยังที่
เข้าเอ็กเลย
จริงเหรอวะ
ไม่ยิงอะไรกันขนาดนี้ทำจริง
เฮียเต๋า เออ ไอ้เฮียยี่สิบห้าเมตรมึงยิงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ยเต๋าเฮียเอ็กเลยว่ะ
ยังที่
โอ้โหเต๋า มึงยิงงี้กูเต้นไก่ไก่เลยเหอะ
ยิงกันขนาดนี้กดดันคนแข่งอีกครับ
เออ แล้วกูยิงคนสุดท้ายเนี่ย เอาละครับเอาละครับ คิวเพ่งกับพี่อ่ะ ไอ้เหี้ยดูเหมือนจะเป็นกูด้วย
ไกลอย่างแข็งนะ
ใจแข็ง
เฮ้ยแต่แต่แต่นิ่มกว่านิ่มอยู่นะไม่ไม่แข็งมาก
ปืนตัวนี้ไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยได้ออกมายิง
กูกลัวกูหลุดแปดเหลือเกิน เฮ้ยแม่งเก้าอีกแล้วว่ะ
เออสามนัดอยู่ที่เดียวกันเลยนะ
ไอ้เฮ้ยกดดันกูเฉย
เออก้าวล่าง
ไม่ต้องไม่ต้องตื่น บอลไปจับกล้องมา
กูได้ติดไก่ไก่แน่เลย
กล้องมาแล้วถ่ายถ่ายถ่ายสีหน้าคนไปดูเป้าแล้ว ถ่ายสีหน้าไว้ เหลือคนเดียวแล้วถ่ายสีหน้าไว้
เดี๋ยวไปไหน
แล้วไม่มีแก้ตัวนะครับคือห้านัดห้าห้านัดห้าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แค่นั้นนะ
เนี่ยอยู่ดีก็ไม่ว่าดีอะ
กูนั่งกูดีก็ดีแล้ว
เล็งเล็งเล็งฝาล่างเลย
กูไม่เชื่อ ไปเลยเทรนเนอร์แต่ละคนไม่มีใครหวังดีกับกูเลย
มันต้องเผื่อบน
ไม่เผื่อใครได้ อันนี้เจนอะไรนะ
สี่
เจนสี่
หญิงไม่ดีมีโดดน้ำนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยติด
เฮ้ยเฮ้ย
ปืนไม่ลั่นนะ
เซฟ ไอ้สัตว์เอ้ย
คือนัดเนี้ยยิงไม่ดีมีโดดน้ำครับ
เฮ้ยอย่ากดดันตัวเองเดี๋ยว
ไม่ต้องโดดน้ำอ่ะไก่ไก่ไก่
โอ้โหเหี้ยไม่นิ่งเลยกูกดดันชิบหายเลย
แข่งยังไม่กดดันขนาดนี้เลย
เรียบร้อยครับ
โอ้ยนู่นนะ
หลุดดำเลยครับ
โอ้ยเหี้ย กูไม่ไปดูเป้าเลยไอ้สัตว์
ไก่ไก่ไปหนึ่งเพลง
วันนี้นะครับผมแพ้ยิงระยะ ยี่สิบห้า เมตรคนละหนึ่งนัดแต่วันนี้ผมไม่ได้เต้นคนเดียวครับผมมีน้องสาวผมมานี่ดาวติ๊กต็อกเอ้ยหันมาก่อนดินี่ครับน้องสาวผม
นี่ฮะ อ้าวแล้ว
มาเต้นกับผมครับเพลงไก่ไก่
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
อย่า <laughs> บ้า
เอาเต้นแล้วจี้แล้ว เอาเต้นมืออย่างงี้มืออย่างงี้ มือมืออย่างงี้มือมือมืออย่างงี้มืออย่างงี้
โอ๊ย
มืออย่างงี้มืออย่างงี้ ลองย่าไหมลองย่า
เอ้ยพอแล้ว
โอเคเอา
โอเคโอเคนะแพ้แพ้ยอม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 
จี้จี้